สวัสดีครับ I'ammie Cactus นะครับ วันนี้ผมจะพามา ดูมะพร้าวทะเลทรายใบเงินนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพามา ย้ายกล้าครับของมะพร้าวทะเลทรายใบเงินที่ขึ้นใน กระถางของต้นใหญ่นะครับ อ่า ซึ่งการที่กล้าต้นเล็กๆเนี่ยขึ้นในกระถางต้นใหญ่เป็นผลมาจาก อ่าพอพอฝักแก่แล้วเนี่ยฝักมะพร้าวทะเลทรายใบเงินแก่แล้วเนี่ยก็จะ เมล็ดก็จะมีการดีดตัวนะครับ ซึ่งบางส่วนก็จะตกในกระถางของตัวเองนะครับ หรือ ไปตกในกระถางของต้นอื่นนะครับ จึงทำให้เกิดเป็นต้นมะพร้าวทะเลทรายต้นเล็กๆงอกขึ้นมานะครับ จากการที่มีมะพร้าวทะเลทรายงอกขึ้นมาเนี่ย อาจจะส่งผลให้ ต้นต้นใหญ่ในกระถางเนี่ย ถูกแย่งธาตุอาหารไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงควรย้ายออกนะครับ ย้ายต้นเล็กๆออกไปปลูกในที่อื่นนะครับ เพื่อให้ต้นเล็กๆเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ต้นใหญ่เนี่ยไม่ถูกแย่งสารอาหารไปเนาะครับอ่า สำหรับวิธีในการแยกต้นเล็กๆเหล่านี้เนี่ยออกไปปลูกเนี่ยผมจะใช้ forceps นะครับ forceps forceps มา forceps forceps ในการคีบและดึงรากของ มะพร้าวทะเลทรายใบเงินต้นเล็กๆของเราเนี่ยครับนี่นี่นี่ ต้นนี้ นี่ครับ ออกมานะครับด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ย้ายไปปลูกในวัสดุที่ผมเตรียมไว้นะครับ ซึ่งก็คือ อันนี้ครับนี่ อันนี้เลย อ่า ซึ่งเป็น วัสดุปลูกที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ขุยมะพร้าวไอ้กาบมะพร้าวสับละเอียดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมกับดินใบก้ามปู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไอ้ดินใบก้ามปูที่หมักแล้วนะครับใบก้ามปูที่หมักแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผสมคลุกเคล้าให้ ส่วนผสมกระจายอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็โรยหน้าด้วยหินภูเขาไฟ การที่โรยหน้าด้วยหินภูเขาไฟเนี่ยมีประโยชน์นะครับก็คือช่วยพยุงต้นมะพร้าวทะเลทรายต้นน้อยๆของเราเนี่ยให้สามารถตั้งตรงได้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ได้โรยมะพร้าวไอ้ถ้าไม่ได้โรย หินภูเขาไฟแล้วเนี่ย ตอนรดน้ำต้นมะพร้าวทะเลทรายต้นน้อยๆของเราเนี่ยอาจจะถูกแรง กระทำจากน้ำทำให้แบบล้ม เอียงหรือแบบ ถูกดินกลบนะครับอาจจะทำให้มะพร้าวทะเลทรายต้นน้อยๆของเราเนี่ยเสียรูปทรงหรือถูก ดินกลบจนทำให้แบบไม่สามารถรับแสงได้แล้วก็จะตายในที่สุดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อ่าครับ ผมก็จะทำการหนีบขึ้นมานะครับ นี่แทงลงไปเลยครับ แล้วก็หนีบขึ้นมาครับนี่ ครับสังเกตเห็นว่าจะมีรากสีขาวๆนะครับ อ่า อันนี้คือ ต้นเล็กๆครับ ถ้า ต้นเล็กๆเนี่ย บางทีก็อาจจะมองว่ามันมันต้นเล็กมากนะครับ แต่จริงๆอายุไม่เยอะนะครับ ต้นนี้อาจจะสักสิบวันนะครับ เมื่อเมื่อได้รับ ดินที่อุดมสมบูรณ์ และก็และก็แสงที่เพียงพอแล้วก็จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ย้ายไปปลูกกันเลยครับ นี่นะครับก็จะทำการปลูก นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่า ก็การการย้ายปลูกก็จะมีประโยชน์นะครับทำให้แบบ อืมเราสามารถดูแลได้ง่ายนะครับ ซึ่งการที่เขาขึ้นอยู่ในกระถางแบบเนี้ยการดูแลรดน้ำหรือการแบบ ให้ความสนใจเราอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะรดน้ำแล้วก็ไม่ได้สังเกตเห็นว่ามันมีต้นน้อยๆเหล่านี้อยู่ อาจจะทำให้รดน้ำแรงไปหรือ อ่า ครับอาจจะทำให้รดน้ำแรงไปหรือ อ่าไม่ได้ระวังนะครับอาจจะแบบทำให้เขาแบบเสียหายหรือลำต้นหักโค่นได้นะครับ ปลูกไปปลูกไป นี่ครับ สำหรับระยะปลูกนี่ควรเว้นระยะห่างสักนิดนึงนะครับ เผื่อว่าต้นมะพร้าวทะเลทรายต้นน้อยๆของเราเนี่ยเมื่อเมื่อเขา โตขึ้นนะครับเขาจะได้มีพื้นที่ในการหากินนะครับดูจินตนาการนะครับว่าเนี่ยถ้าถ้าเขาโตได้ต้นเท่านี้แล้วเนี่ย อ่า เขาก็จะ ต้องการพื้นที่ในการหากินเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็ควรจะปลูกเว้นระยะห่างสักนิดนึงนะครับเพื่อให้ อ่าเขาได้แบบมีพื้นที่หากินเยอะๆเนาะ นะครับมีวันนี้ก็จะมีห้าต้นนะครับที่ ที่เห็น ครับอ๋อตัวนี้ อันนี้อันนี้ ครับมะพร้าวทะเลทรายใบเงินกล้านี้เนี่ยครับ เป็นตัวแทนที่ดีนะครับของมะพร้าวทะเลทรายที่ มะพร้าวทะเลทรายใบเงินที่เพิ่งเพิ่งงอกนะครับก็คือ ลำต้นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยังยังลีบอยู่นะครับ อ่า เพราะว่าเขาเพิ่งงอกจากเมล็ดนะครับ และก็สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งคือรากของเขาเนี่ย ยังสั้นอยู่นะครับ ก็แสดงว่าเพิ่งงอกได้ไม่นาน อ่า การที่ต้นของเขายังลีบอยู่เนี่ย มะพร้าวทะเลทรายเนี่ยมีลักษณะ แบบการงอกนะครับ คือตอนตอนแรกนี่จะจะงอกให้ เป็นยาวๆนะครับ แล้วจะค่อยอ้วนออกทีหลังนะครับ อ่า ถ้าไม่ได้รับแสงก็จะยืดยาวไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าๆอะไรยังไงผมจะมาทดลองเพาะแบบที่ไม่ได้รับแสงให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูกันนะครับ มันยืดยาวมากครับ มันน่าเกลียดแล้วก็มันไม่สามารถนำไปปลูกต่อได้นะครับ เพราะว่า บางทีครั้งหนึ่งครับ ผมเคยทดลองนะครับว่าผมไม่ใช่ทดลองสิเพาะลืม เพาะในระบบปิดนะครับ เพาะใน ครอบแก้วนะครับ ครอบแก้วแก้วที่มีฝาปิดนะครับ ทิ้งไว้ เดือนหนึ่งฮะ แล้วก็กลับมาดู ต้นมะพร้าว งอกยืดยาวได้เป็นเท่ากับข้อนิ้วเลยครับ ข้อนิ้วเนี่ย อ่า ก็ ต้นนั้นก็ทิ้งครับ มันไม่สามารถนำไปปลูกต่อได้จริงๆ มันก็ปลูกต่อได้แหละครับ แต่มันก็ไม่ไม่ไม่สวยเลยครับ มันเสียทรงเนาะ อ่า มามาปลูกต้นนี้กัน ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ นิดนึงนิดนึง การที่ใช้ฟอร์เซปแทงลงไปในดินเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการ เป็นตัว นำ ทำให้ในในดินเป็นเป็นรูนะครับ เพื่อที่การหย่อนมะพร้าวทะเลทรายของเราลงไปแล้วเนี่ย จะทำให้รากของมะพร้าวทะเลทรายเราเนี่ยไม่ไม่ได้ สัมผัสกับดิน มาก ซึ่งการสัมผัสกับดินนี่อาจจะทำให้รากของมะพร้าวทะเลทรายเราหักเสียหายได้นะครับ การใช้ฟอร์เซปเป็นตัวทำให้เกิดรูเป็นโพรงในดินเนี่ยจะทำให้ลดความเสียหายของมะพร้าวทะเลทรายต้นเล็กๆที่เราย้ายปลูกได้นะครับ ต้นที่สี่แล้ว นี่ ครับต้นนี้เป็นตัวแทนได้ดีนะครับของมะพร้าวทะเลทรายที่ เกิดมาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ ก็คือเขาจะเริ่มอ้วนนะครับ ก็จะแตกต่างจากต้นเมื่อกี้เนาะ ครับนี่ก็จะเป็น ระยะต่อมาจากต้นเล็กๆเมื่อกี้นะครับ ก็จะเริ่มอ้วนแล้ว ที่เห็นยังมีใบสองใบนี่คือเขายังเป็นใบ ใบเลี้ยงอยู่นะครับ ก็คือยังไม่ได้มีใบจริงขึ้นมาเนาะ สักระยะนู่นแหละครับ ถ้าแบบ ถึงจะขึ้นใบจริงเนาะ ถ้าแบบคนที่ไม่สังเกตก็อาจจะมองว่าเนี่ยเป็นเป็นวัชพืชนะครับ ไม่ ไม่ใช่ต้นมะพร้าวทะเลทรายนะครับ ก็ต้องใช้การสังเกตและการ ฝึกฝนนิดนึงนะครับ จึงจะสามารถรู้ได้ว่าเป็นต้นของมะพร้าวทะเลทรายครับ อ่าต้นต้นนี้ก็จะเป็น อ่าต้นมะพร้าวทะเลทรายใบเงินที่เริ่มที่จะมีใบจริงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเนื่องด้วยเขาเป็นลูกของมะพร้าวทะเลทรายใบเงินนะครับ อ่ากล้องกล้องกล้องโฟกัสหน่อยสิกล้อง อ่าฮะ ครับนี่ก็จะเป็น มะพร้าวทะเลทรายใบเงินนะครับ นี่นี่ใบเงินใบเงิน อ่า ดังนั้นเขาใบใบของเขาเนี่ย ก็จะ อ่าเริ่มเป็นสีเงินแล้วนะครับเนี่ยสังเกต ดีๆครับก็จะมีเส้นสีขาวๆเนาะ อ่าต้นนี้ก็น่าจะแก่สุดเลยมั้งครับที่ที่ที่เราย้ายย้ายกันวันนี้นะครับ ปลูกง่ายครับปลูกง่ายแต่แต่ตั้งใจเพาะนี่ยากยากนิดนึงนะครับโอ้ว้าวราก นี่ครับ ยาวมากเลยครับรากของต้นนี้นะครับ อ่า ครับท่านผู้ชมถึงตอนนี้แล้วท่านผู้ชมอาจจะสงสงสัย นะครับว่าถ้ารากยาวๆแบบนี้ตอนเราย้ายปลูกเราควรจะทำยังไง เราควรจะปล่อยไว้หรือควรจะตัดรากนะครับ ก็คือคำตอบก็คือควรจะตัดรากออกนะครับเพราะว่าการที่แบบปล่อยปล่อยปล่อยรากไว้ยาวๆอย่างเงี้ยตอนที่เรา ใช้ forceps ดันต้นมะพร้าวทะเลทรายลงไปปลูกแล้วเนี่ยอาจจะทำให้แบบรากของเขาหักหรือคดงอทำให้ไม่สามารถหาอาหารได้อย่างเต็มที่นะครับนอกจากจะไม่มีประโยชน์และยังเป็นโทษนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะตัดทิ้งสักนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ผมทำให้ดูนะครับจริงๆต้องใช้กรรไกรนะครับหลังจากนี้ผมจะใช้กรรไกรตัดดีๆนะครับ อันนี้คือทำให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับว่าควรจะตัดรากออกครับ อ่าก่อนนำปลูกควรจะใช้กรรไกรนะครับอ่าต้นนี้ก็ไว้ก่อนเนาะ ค่อยมาปลูก ครับสำหรับการย้ายมะพร้าวทะเลทราย ลงปลูกในพื้นที่ใหม่ ก็เสร็จสิ้นนะครับนี่ก็แต่งๆให้หน่อยครับเอาหินภูเขาไฟมาเกลี่ยให้ทั่วๆนะครับ อ่าแล้วก็ตอนรดน้ำใหม่ๆเนี่ยสัก อ่าช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยก็ควรรดด้วยความเบามือนะครับความระมัดระวัง ไม่ ไม่ต้องแบบฉีดแรงมากนะครับเพราะว่าอาจอาจจะทำให้มะพร้าวทะเลทรายต้นเล็กๆเราเนี่ยกระชอกขึ้นมากับแรงแรงน้ำที่ปะทะกับดินได้นะครับ ไม่เป็นผลดีนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงรดเบาๆมือนิดนึงครับ ให้เขาโตได้สักระยะหนึ่งค่อย รดน้ำแบบแรงๆได้นะครับ ครับสำหรับมะพร้าวทะเลทรายใบเงินที่ ที่ ที่งอกงอก อืมอยู่ไหนนะ มะพร้าวทะเลทรายใบเงินที่ ที่งอกกับ กระถางอื่นนะครับ นี่ต้นนี้เลย ก็คือเขาจะ งอกอยู่กับกระถางอื่นนะครับ ถ้าได้วัสถ้าได้พื้นที่หรือวัสดุ ในการ กระถางที่มีวัสดุดีๆเนี่ย หรือกระถางที่มีพวกความอุดมสมบูรณ์สูงๆก็จะทำให้ต้นใหญ่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปลูกนะครับ มัน คือมะพร้าวเขาเขาก็เด็นมาตกในกระถางของ ว่านรวยล้นฟ้านะครับ แล้วก็เขาก็งอกเป็นต้นของเขาเองนะครับ นี่ครับ อืมก็สวยดีเหมือนกันครับ นี่ ใกล้ๆครับใกล้ๆก็จะต้นลำต้น อันนี้คืองอกในสภาพ แดดร้อยแล้วก็ฝนร้อยนะครับ ก็คือปลูกกลางแดดเลยว่ากันนะครับ อ่า ก็จะทำให้ลำต้นเขา กลมและก็อ้วนนิดนึงนะครับ อ่า ไม่ไม่นิดนะครับ ก็ก็กลมและอ้วนเลยครับ ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีของมะพร้าวทะเลทรายนะครับ นี่ครับต้นเล็กๆเนี่ยต้นนี้อายุไม่ ไม่เกินเดือนนะ ไม่เกินเดือนครึ่งก็ต้นใหญ่แล้วครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือเริ่มมีฝักแล้วมาฝักก็เริ่มติดเมล็ดแล้วครับ อ่า มะพร้าวทะเลทรายใบเงิน ให้เมล็ดเยอะนะครับ แล้วก็ เลี้ยงดูค่อนข้างง่ายนะครับ ใน ในตอนที่เป็นต้นแล้วนะครับ แต่ตอนที่เป็น เมล็ดเนี่ย มันเพาะยากนะครับ ค่อนข้างยากยากยากมากๆเลยแหละครับ ก็ ยังไงถ้าสนใจมะพร้าวทะเลทรายใบเงินหรือ แบบมีข้อสงสัยที่จะซักถามเพิ่มเติมก็สามารถ สามารถถามคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับครับสำหรับการ ย้ายกล้ามะพร้าวทะเลทรายใบเงินในวันนี้ก็ ก็จบขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ